ทำครับ เต็มมาเลย โอเค ครับผมฝากผลงานไว้ด้วยครับเยยังแซมครับ เป็นยังไงก็แดกครับผม ไปเดี๋ยวดูตัวต่อไปครับ ตัวนี้ผมปลดแล้วเดี๋ยวผมว่าจะปล่อยไปนะครับ โอเคครับผมไป เอาป่ะ
ไม่เอาเล็กไป ถึงมันดูกินได้แต่ไม่เอาอยากได้ใหญ่กว่านี้ไง
ครับฝากผลงานไว้ด้วยนะครับเต็มนะครับเข้าแก้มเต็มนะติดอย่างสวยครับ
เล็กนี่ คนไล่นะ
ครับผมเดี๋ยวผมปลดแล้วผมจะปล่อยไปนะครับโอเคมา
เมื่อกี้มันไล่
เรียบร้อยครับ
บอกให้มันไปกินไอ้คางดำต่อตัวมันยังไม่ใหญ่พอ
อ่า นะครับปล่อยครับไป